ลูกชิ้น handmade หมดเลย โดยเฉพาะงานผักตบชวา คอนโดแมว เสาลับเล็บบ้านแมว ที่นอนแมว แรก ๆ เลยไม่ได้คิดถึงยอดขาย กลายเป็นว่ามันเกินความคาดหมาย สินค้าหมดภายแค่ สอง วันแรกก็หมดแล้ว ลูกค้าตอบรับเยอะมาก แล้วก็มีคนออเดอร์เข้ามาก็หลักร้อยเหมือนกัน สวัสดีครับ ชื่อธเนศพล ณธนาพงศ์นะครับ เป็น co-founder ของแบรนด์ CatChawa ครับ CatChawa จะเป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาเพื่อสัตว์เลี้ยงเป็นหลักเลยครับ บ้านน้องแมว แล้วก็ที่นอนน้องหมานะครับที่ทำจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติก็คือผักตบชวา โดยจะมีงานไม้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์กึ่งที่ใช้งานร่วมกับสัตว์เลี้ยงครับ ตอนแรกเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับของใช้เกี่ยวกับผักตบชวาอยู่แล้วนะครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเลี้ยงแมว ซึ่งน้องแมวของเราเนี่ยตัวหนึ่งมีปัญหาก็คือป่วยไม่สบายไปหาหมอบ่อย จนคุณหมอเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราก็ไปเห็นเนี่ยเขาลับเล็บกับสินค้าของเราที่จะไปขายให้กับลูกค้า มันก็เลยจุดประกายเป็นไอเดียให้เข้ามาทำสินค้าเกี่ยวกับน้องแมว เริ่มทำมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ครับ ช่วงโควิดมาแรกๆเลย แรกๆผลตอบรับเป็นยังไงดีครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้าแปลกใหม่ มันไม่มีใครเคยทำแล้วมันก็ฉีกแนวไปเลยครับ จริงๆการดีไซน์นี่มาจากพฤติกรรมของน้องแมวเป็นหลักเลย ก็คือเราเป็นคนเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ เราจะรู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ออกแบบเป็นพวกบ้าน เป็นที่ลับเล็บ หลักๆก็คือเราจะใช้เป็นที่ลับเล็บมากกว่าครับ ถ้าอิงจากการใช้งานจากของใช้คนเลยนะครับ มันอยู่ได้เป็นสิบปี แต่เนื่องด้วยจากพฤติกรรมน้องแมวเขาชอบลับเล็บแล้วก็ชอบข่วนทำลายอย่างเงี้ยครับ มันก็จะอายุสั้นลงนิดนึง แต่ว่าก็อยู่ได้เกินปีครับ แต่ว่าของเราจะต่างจากแบรนด์อื่นที่ว่าเรามีกัญชาแมว แล้วเราก็จดสิทธิบัตรในเรื่องของพวกนี้เข้าไปด้วย กัญชาแมวก็คือแคทนิปสมุนไพรที่เวลาน้องแมวได้กลิ่นก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่เครียด แล้วก็ทำให้เขาร่าเริงขึ้นครับ ถ้าเรียกว่าวิจัยก็คือวิจัยจากน้องแมวตัวเองมากกว่า เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วก็เอามาให้น้องแมวเราลองใช้ก่อน ทุกชิ้นจะคือผ่านการลองใช้มาแล้วว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ปลอดภัยกับน้องแมวครับ ผักตบชวาเนี่ยแทบไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว คือน้องสามารถกัดแทะแล้วก็ทานเข้าไปได้ เส้นใยของเขาก็เหนียวแล้วก็นุ่มนะครับ น้องสามารถกัดถ้าทานเข้าไปไม่เป็นอันตราย เวลาฉีกขาดเนี่ยก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับดวงตาแล้วก็บาดแผลผิวของเขาเนี่ยครับ ทุกชิ้น handmade หมดเลย โดยเฉพาะงานผักตบชวาที่พวกนี้เราจะใช้ช่างสานคือมี contact กับชาวบ้าน แล้วก็เป็นคนดีไซน์แล้วก็ออกแบบ เสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านก็จะทำตามแบบของเรามาครับ เราก็จะเลือกช่างสานที่ค่อนข้างชำนาญ หรือว่าทำงานเฉพาะด้านเนี่ยพวกนี้มานานแล้ว ตอนนี้มันมีสี่หมวดครับ ก็จะมีเป็นพวกคอนโดแมว เสาลับเล็บบ้านแมว ที่นอนแมวพวกนี้ครับ แต่ว่ามันจะแบ่งแยกย่อยอีกประมาณเกือบสี่สิบแบบได้ อ่าอันนี้จะเป็นพวกงานไม้ ผสมงานไม้แล้ว ถ้าเป็นผักตบชวาล้วนจะเป็นพวกนี้ เพราะว่าด้วยที่น้ำหนักเขาเบา สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย แล้วมันก็แต่งบ้านได้ มันเข้ากับบ้านได้ทุกแบบเลยครับ มันจะเป็นหลักๆจะเป็นไม้ที่ทำพาเลทครับ เป็นไม้เหลือใช้ เวลาเราขนย้ายเครื่องจักรเข้ามาใช่ไหมครับจากต่างประเทศ มันก็จะเหลือกองไว้เยอะมาก แล้วมันก็เป็นไม้ที่ดี มีน้ำหนักแข็งแรง เพราะว่าพฤติกรรมของน้องแมวอะครับ เวลาเล่นเขาจะเล่นแรงเยอะ แกนไม้หรือว่าแกนคอนโดไม่แข็งแรงพอเนี่ย มันอาจจะถล่มลงมาได้ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เราก็เลยเอาจุดเนี้ยมาแก้ให้เป็นแกนไม้ทั้งหมดเพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยให้กับน้องแมวด้วยครับ บี ที จี เนี่ยมันมีความสำคัญมาก ปัจจุบันมันเป็นเทรนด์โลกที่ธุรกิจใหญ่ๆก็ให้ความสำคัญ แบรนด์ของเราเนี่ยก็ทำทางด้านนี้มานานแล้ว ซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับ บี ที จี ซึ่งเข้ามานะครับ ก็คือการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ของเราจะเป็นวัสดุธรรมชาติ แล้วเราก็ต้องการลดพวกขยะหรือว่ามลพิษทางน้ำให้มากที่สุด ก็อาจจะทำให้ลูกค้าที่มองหากลุ่มตลาดที่มองหาสินค้า บี ที จี อย่างนี้ครับ ก็อาจจะให้ความสนใจหรือว่าค้าขายได้ง่ายขึ้น สำหรับคนที่สนใจบ้านน้องแมวจาก CatChawa นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook CatChawa ไอ จี CatChawa นะครับ